อีกสักครู่ท่านจะได้ชมรายการ Facebook Live โดยชมรมอารยธรรมสกลนคร พบกับประธานชมรม อาจารย์สารสนธิบุญโยธยาน ประเด็นคือ เขาพระวิหารและปราสาทเกาะแกร์ โปรดคอยชมอย่าพลาดอีกสักครู่